โฮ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 สวัสดีจ้าโอ้โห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 สวัสดีนะจ๊ะหนูกำลังลงไปเฉยๆซานต้า กลับกันเถอะไปพาลุงกลับเลย
เอาพวกกูไปด้วยได้ไหม
วันนี้วันคริสต์มาสหนูหนูยืนรอของขวัญกันอยู่ใช่ไหมล่ะนี่วันนี้ลุงซานต้าเอาของขวัญมาให้หนูหนูนี่เลยของขวัญของหนูเอาไปเลยรับไปเลย
เหรอ โอ้ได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 ้
เฮ้ยไม่ใช่ยัดมึงลองสะกิดดิ
เออความเร็วหลังความเร็วหลังความเร็วหลัง
นี่กูรอจังหวะนี้มาตั้งนาน
นี่ Merry Christmas
เออของมาให้เหรอ
ใช่
เฮ้ย
แกะเลยแกะเลยแกะเลยดูที่ชอบใจกันไหมอ่ะนี่เลยนี่เลย
อุ้ยโทรศัพท์รุ่นใหม่
เฮ้ยมึงโทรหากูดิ
ไม่ใช่โทรศัพท์อันนี้เป็นรีโมทเอาไว้ใช้ร่วมกันกับอีกอันหนึ่งของขวัญที่ลุงซานต้าเอามาให้หนูหนูนี่เป็นนาฬิกา Smart Watch ชัยโสโล
นาฬิกา
ใช่แล้วลองใส่กันเลยลองใส่กัน
ไม่เห็นมีหน้าปัดตัวเลขเลยครับ
มันเป็นแบบพิเศษอ่ะลองใส่ดูคนนึงอ่ะ
มันใหญ่ครับ ใส่อย่างนี้เหรอ
ใส่ที่ข้อมือลูกเดี๋ยวลุงซานต้าแปะให้อ่ะ ใส่กันเรียบร้อยแล้วเป็นไงเท่ไหมลองเก๊กดูได้นี่เดี๋ยวจะให้ดูประสิทธิภาพ
เออไม่ต้องหรอกเคยใช้
เดี๋ยวไม่เชื่อ
ใช้งานได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวหาว่าลุงซานต้าเอาของไม่ดีมา
เปิดมาในไฟแดงแจ๋เลยเมื่อกี้
ลองดูลองดูลองดู
เอาอะไรลูกพี่
นี่เป็นระบบฟังก์ชันพิเศษ
โอ้ตึงเลยตึงทั้งแขนเลย
แขนขวาชา แขนซ้าย
กาแฟ
ตลก
โอ้ยจะกดทำไมอ่ะ ตลกมันก็หัวเราะอย่างเดียว
มือมันลั่นขอโทษลูก
โอ้โหขยันเอามาดิ
ขอโทษลูก มันเป็นระบบพิเศษนี่ลุงซานต้าอุตส่าห์เอามาให้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสนะเนี่ยลูก
อย่างอื่นดีๆมึงไม่เอามามั่งวะมึงเอาแต่อะไรมาให้เนี่ย
มันมีประโยชน์มันช่วยนะไม่เชื่อใช่ไหมล่ะใส่กันไว้เดี๋ยวลุงซานต้าจะพาไปทดลองฟังก์ชันต่างๆของนาฬิกา Smart Watch ชัยโสโลเดี๋ยวลองอีกทีนะของหนูแบตยังมีป่ะ1 2 3โอ้ย เป็นไรเป็นไร
มันช็อต
โอ้ย
มันช็อต
เดี๋ยวมันช็อตที่ข้อมือ มึงจะมาช็อตอะไรที่เอว
มันลงสายดิ้นมันลงสายดิ้น
โอเคโอเคโอเคใส่กันแล้วนะเดี๋ยวลุงซานต้าจะพาไปทดสอบฟังก์ชันคุณประโยชน์ของนาฬิกา Smart Watch ชัยโสโลไป โอ้โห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 มาทดสอบคุณประโยชน์ฟังก์ชันแรกมันจะช่วยเตือนเมื่อเราทำผิดนี่เลยลุงมีกระดาษดำเดี๋ยวลุงจะอ่านประโยคหนึ่งประโยคและให้หนูนี่เขียนถ้าเขียนคำสะกดวรรณยุกต์อะไรผิดนาฬิกามันจะช่วยสั่นเตือนคนแรกเลยคนแรกหนูเด ตั้งใจฟังนะลูกเด
โอ้ยสบายชื่อตัวเองถ้าเขียนชื่อตัวเองผิดเนี่ยก็หนักเลยดี
นั่งดูดาว
นั่ง
ดูดาว
เฮ้ย
ถ้าหมั่นไส้ช็อตได้ป่ะ
เฮ้ย
ดูดาว
ประกายพฤกษ์
ระ
เอาแล้วพลึกไอสัตว์
เอาแล้วปากไกลพึก
พลึก ตัวอะไรพลึก
ประกายพฤกษ์
กูนี่เกสีโอ๊ย เกสี เกสี
มันช็อตแสดงว่าหนูเขียนผิดลูก
อ๋อ
อ๋อ
เอ้ยเดี๋ยว
ยังไม่จบลูกยังไม่จบและเล่น
และสระเอตัวเดียว
พิเรน เร็วๆลูก
เลนเกาหลีอะเลนเกาหลี
ถ้าช้ามันก็เตือนนะลูก
เดี๋ยว
อ้าวแสดงว่าผิดไงลูกพิเรนลูก
อย่างนี้ไหม
โอ้เครื่องไม่เตือนแสดงว่าหนูเขียนถูกลูกสุดท้ายบนถนนรัตนาธิเบศร
โอ้ย รามคำแหงมีมึงก็ไม่ไป
ตายเลยป่ะ
อืม
7 ปี 7 ปี
ยังไม่หมด
ยังไม่หมด
เดี๋ยวกำลังนึกออกอยู่เมื่อกี้นี่หายไปไหนวะ
ก็มึงเลี้ยวมาคุยนั่นแหละอีเหี้ย
เร็วๆลูก
นี่พี่ขนาดนี้ผมจะขนาดไหนวะเนี่ย
จบยังคะจบยังยัง
ยัง
อะไรกันลันลูกถ้าช้ามันก็เตือนนะลูก
กูว่าสอเสือสอเสือกำลัง
ไม่น่าใช่
อ่า
ถูกต้องลูก
ไม่เชื่อกูว่าสอเสือเมื่อกี้
โอ้โหเจี๊ยกูโดนหลายทีแล้วเนี่ย
โอเคปิดขอเชิญคนต่อไป
ใครที่จะฉลาดฉลาดไปก่อนเลยผมนี่ตัวโง่เลยเนี่ยผมอะ
เหรอ
ไปทำให้ผมดูหน่อยดิ
กูใจไม่ถึงหรอกนี่ดูน้องกู
จะพูดไปแล้วเมื่อกี้
โชว์ให้เขาดูไปไปหวั่นไอ้น้องรักไปเดี๋ยวพี่ช่วยพี่คอยช่วย
คนต่อไปหนูไตนะฟังนะไตไตเอาตะเกียง
ชิบหายแล้วคำแรกก็ยากอะ
ใจเย็นๆค่อยๆเอา
เฮ้ยเหี้ยกันเลยเด้
เขียนไปลูกเขียนไปลูก ถ้าผิดเดี๋ยวมันเตือนเองลูก
เอาที่มั่นใจอ่ะเอาที่มั่นใจ
ไม่มา ไม่มา โอ้ แสดงว่าผิดไงลูก ตะเกียงลูกตะเกียงหนูสะกดผิดลูก
ไม่เป็นไร ลองผิดลองถูก
สระอะ เชื่อกูดิสระอะต่อเต่าสระอะตะเกียงไงเฮีย
ก็ผมโดนช็อตอะ
ลองดู ก็ลองดูดิคนเฮียอะไรจะมาจำคำว่าตะเกียงได้
นี่อ่ะผมว่านี่เลย
อ่ะ โอ้
ครับครับลบให้ครับ
รีบลบเลย
ครับลบให้ครับครับ
เชื่อสระอากูยังอ่ะ
อ่ะลองดู
เป็นไง
พี่มึงหลอกมันทำไมโอ้
ไอ้ เหี้ย
เติมหัว
ไปเติม
โอ้เอาเยี่ยมมาเต็มเลย
คำต่อไปลูก น้ำมันก๊าซ
แม่งชาจริงว่ะพี่โอ้ ชิบหายแล้วไง การ์ด โง่เลยด้วย
เออ
ทีละตัว
ไก่มาแล้วเว้ย
ทีละตัวทีละตัว
เฮ้ยอะไรวะ
นี่ มั่นใจหน่อยเมื่อกี้คิดว่าเป็นตัวอะไรมั่นใจหน่อยที่มึงคิดนั่นแหละทีละตัวไปเขียนปุ๊บไอ้
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูไม่รู้แล้วนะ หลังจากนี้กูไม่รู้แล้วนะ
ผมก็ไม่รู้พี่ เฮ้ยอะไรวะอ่ะ
ผิดลูกผิดผิด
ตกเบาๆกูเหยียบตีนมาเลยไอ้เหี้ย
ดูเหงื่อดิ
ก๊าซน้ำมันก๊าซ
ลอง ดูอักษรสิ
น้ำมันก๊าซ
ชอช้างวะ
จะช้างฮะ
ไม่มั่นใจเหรอแต่จอจานมึงแย่กว่ากูอีกนะ
โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ
รีบลงไม่ไหว
สอโซ่
โอ้ยผมซอโซ่อยู่วะ
ก็ลองดูดิมึงคุ้นๆไหมล่ะอ่านเริ่มหมดแล้วมั้งเอาเครื่องพี่ไปไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยัง ผิดปะครับ
เฮ้ยหรือมันรอเรือแล้วก็เอาตัวไปควบแล้วก็รันอีก
ฟังลุงนะฟังลุงลุงออกเสียงชัดเจนน้ำมันก๊าซ
อ๋อ
แม่อะไรขายแม่อะไร
การ์ดเลยง่ายๆขอพึ่ง
เออ
ขอเด็กไป
ใช่เหรอ
ลองนี่ก็การ์ด
ลองดูไก่
ก็การ์ดก็การ์ดเอง
เราเด็กนะผมเชื่อพี่นะ
มึงเชื่อกูไม่ผิดหวังหรอก
เออ อ่ะนี่นะ
การ์ด
เราเด็กถูกต้องแต่ยังถูกไม่หมดบนกอไก่มีตัวอะไรอีก
ถูกแล้วนะ
ต้องมาเขียนเลขเขียนอาราบิกหนึ่ง
ถูกปะวะ
เครื่องไม่เตือนถูกต้อง จะจบแล้วจะจบแล้วไปสักการะบูชา
ไปไหนนักหนาไอ้เหี้ยกูบอกให้กลับบ้านให้กลับบ้านมึงไม่กลับสัตว์ เอาดีกูก็ไม่รู้ด้วยเนี่ย
ไม่มั่นใจทุกอย่างเลยภาษาไทยอ่ะ โอ้ย โอ้ยไปอ้วกไปพี่อ่ะ
เขาใบอยู่
บูชา
ใบอยู่เขาใบอยู่
ผมใบอยู่เหรอ
ผีผอพึ่งผอพึ่ง อ้าวได้แล้วหนึ่งตัว
เครื่องไม่เตือนแสดงว่าถูก
ไหนไหนไหน
ไปดูนู้นดูนู้น
เขาปวดคอเลยเขาปวดคอเลย
แล้วก็เนี่ย
สักการะบูชา
เอาแล้วหลังจากเนี้ย
อ๋อช่วยผมมา
ไม่รู้
สักการะบูชา
สักการะบูชา
มั่นใจหน่อย
ไม่มั่นใจว่ะ
เขียนไปเดี๋ยวผิดมันก็เตือนเอง ผิดรีบลบ
ครับลบให้ครับ
สักการะบูชา
สักการ
ช้าค่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
ช้าค่ะ
อ่านมันนี้ว่าอะไรอ่ะสัก
สัก การละบูชา
มึงขัดการละบูชาป่ะมึงจะ
อะไรต่ออะไรต่อ
ต่อเนื่องไว้ต่อเนื่องเดี๋ยวหัวกำลังไหลหัวกำลังไหล อะไรวะ
บอยไหม
เครื่องไม่เตือนแสดงว่า ไม่ผิด
บูชา
บูชาบูชา
บูชาเขียนชาบูนี่ เครื่องกำลังเตะ
โอเค เสร็จหมดแล้วครบทุกคำถูกต้องไต๋ไต๋เอาตะเกียงไปเติมน้ำมัน
มึงเอาเครื่อง
การไปสักการะบูชาโอเค คนต่อไป คนที่สามฟังคำตามลุงแล้วเขียนนะบึกซื้อกล้อง
มีชื่อมันด้วย
เหี้ย
ชื่อมันชื่อเป่า
บึก
ซื้อกล้อง ซื้อ
กล้อง
กล้อง
คือมันยังไม่โดนสักอึ๊กเลย
ผมโดนหลายอึ๊กเนี่ย
อินฟราเรด
โอ้โหชิบหายมาภาษาอังกฤษด้วย
ไม่ใช่ธรรมดาว่ะ
อินก่อนแล้วกัน
ด้วยไหนอ่ะ
ร้านนี้เหี้ย
ฟราเรด
โดเรมีฟาซอน
ฝ่าถูกป่ะวะเนี่ย
เรถูกอีกไม่ถูกก็ช็อตไปแล้ว
เลด
เรด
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 เอ เลดเลด เลดหรือเลดวะเลดหรือเลดครับ
เรด
เรด อินฟราเรด
เป็นไงเป็นไง
กูก็คิดว่าตัวนั้นเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นไง
กูคิดว่าตัวนั้นเหมือนกัน
ไม่มันทำให้เราแบบว่าลบอัตโนมัติเลยไม่ต้องใช้อะไรลบเลย
เห็นไหม
โดนประโยชน์ไปลบเลย
ประโยชน์ของ Smart Watch ใจโซโล
ไม่ขึ้นคอเลย
มันจะรีบลบเลยทันที
อุ้ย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  ต่อเต่าก็ไม่ใช่ทอทหารก็ไม่ใช่ นอนตัววะ
ไม่เตือนแสดงว่าถูกครับคือกล้องอินฟราเรดจาก
จาก
คำสุดท้ายแคตตาล็อก
เขาซื้อออนไลน์ ไม่ซื้อออนไลน์วะ
สระแอ cat หรือ cat ครับ
เย้ค่ะ
แคตตาล็อก
cat
แมว
cat
โอ้เก่งนะเนี่ยมึง
cat
ไม่เตือนก็แสดงว่าถูกครับ
แป๊บนึงใจแป้วครับ cat cat cat
ผิดผิดผิด
cat cat
ต่อเต่าถูกครับ
ผิดแล้วเนี่ย
cat cat
บนคอควาย
ทหาร
บนคอควายสระอะไรครับ
ไป
อุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่เลขเจ็ดไม่ใช่เลขเจ็ด
อ้าว
ตะล็อกตักแตก
ไม่อยากพูดนะเนี่ยมึง ไป
ล็อก
ล็อก เสียงดีนะไอ้เหี้ย
ที่เมื่อกี้
ล็อกล็อกล็อก
อ้าวคำสุดท้ายครับ คำสุดท้ายครับ
อุ้ย
ตัวสุดท้ายน่าจะรู้
เครื่องไม่เตือนแสดงว่าถูกต้องครับ โอเคจบแล้วคนที่สามโอเคคนสุดท้ายครับ โอ้โหคนสุดท้ายหนูยัดครับเขียนนะครับยัดผ่าน
ยัดง่ายเว้ยโอ้โห
ผ่าน
ผ่าน เบญจเพส
เบญจเพส
เบนยัดเบน
เบน
เบน
เพศ ผมนี่เป๊ะ
โอ๊ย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 ไปยังไปยัง เอ้าทำไมมาตูดผมอ่ะ
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษกดรีโมทผิดอัน
เราไม่ได้กดผิดหรอกครับ
ทำไม
กูยังไม่ได้เปิด
ใช่แล้วผมเปิดไว้ไง
ลองดูลองดู
ยัดผ่านเบญจเพส
นี่
เหมือนเหล้าเปล่าวะ สัตว์ลังเลสองตัวเลย
ลังพึ่งซะด้วย
อะไรวะ
ลังเล
นี่มาแนวกูเนี่ยมาเรามาทานกันแล้ว
มีคนเดียวว่าปวดหัว
พอได้เหี้ย
ผมอยู่กับเขาบ่อยช่วงเนี้ย
เอ๊
เครื่องไม่เตือนแสดงว่าถูกต้องครับ
อ่า
เฮ้ย
มึงตกใจอะไร มาโทษ
แล้วเขียนไว้ก่อนเขียนไว้ก่อนถ้าเผื่อผิด
อันนี้ไม่น่าตกใจนะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหอะไรครับตัวไหนตัวไหน
กูว่าแล้วกูว่าแล้วตัวสุดท้ายเปล่าวะ
ตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายช็อกกระเด็นเลยช็อกปิวเลย
สุดท้าย
อ้าว ผมเพื่อนส่งซิกมาอีกทีนึงอ้าว ตัวเหี้ย
เมื่อกี้มันเพศหมายถึงแบบเพศหญิงเพศชายครับเบญจเพส
อ๋อ อ๋อ
เบญจเพส
เมื่อกี้เพื่อนส่งซิกมา
จะไม่เตือนถูกต้องครับแต่ยั
อ่ะไปยัง
งไม่เอา
นี่ผมยังไม่กลับบ้านเหรอ นี่ปกติผมกลับแล้วนะ
เป็นเพศแล้วยังไม่เอา
แต่
ยัง
ยัง
ไม่เอา
ไม่ เอา
สายสิญจน์ออก
โอ้โห นั่นกูบอกเลยคำว่าสินนี่คิดหนักเลย
ใช้สายไฟได้ไหมครับ สาย เฮ้ย
เนี่ยยัง
เฮ้ย ไอ้ยัดกินดีๆ
มีหัวแน่ๆแหละไอสัตว์แต่ว่า
ใช่มีหัว
ไม่ใช่ว่าขึ้นบน
หัวอะไรเท่านั้นเอง ไป
พันธะเหมือนจะโดนแน่
ทำเหี้ยอะไรล่ะ เฮ้ยเฮ้ย ตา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  ใส่อะไรไปเนี่ย
เฮ้ยใช่มีตัวนึง
สายสิญจน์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 
คิดเยอะ โอ้โหคิดเยอะ
สิญจน์
ครับ
สายสิญจน์
เคยจะใช้ไม่เคยเขียนตอนกูไปที่วัดกูก็หยิบมาเลย ไม่เคยเขียนบอกหลวงพี่เลย
ไม่ได้เขียนเบิกอะ
ไม่มี มันคือตัวอะไรวะเอาแบบ normal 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 เรียบง่าย
เออใช่ใช่ลองดูลองดู เออ
อุ้ย ปอปะตา ตัวไหนครับ
เอายากยากยาก
นอนหนูครับ
นอนหนูอะพี่
อะไรนะ
เอายากเอาแบบยาก
ไม่ใช่นอนหนูครับไม่ใช่นอนหนูครับ
ผู้หญิงผู้หญิงไอ้ มึงเชื่อกูไหม
ครับ
กูนึกถึงยอหญิงไม่ออกแต่มึงเชื่อกูไหม
เอาที่มา
มึงหัวเราะกันทำไมกูกำลังจะเขียนยอหญิงมึงหัวเราะกันทำไม
แล้วแบบ
เฮ้ยเอาหัวเราะไปเล่นมาว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยช็อกหักแค่ช็อกหัก
ตกใจครับ
อย่ากดแรงสิ
มึงกดแรง ตกใจ
เครื่องไม่เตือนแสดงว่าถูกครับ สายสิญจน์มีอีก2ตัวแล้วก็การัน
ครับผมรู้สึกว่ามันยาวเหมือนดินนี่แหละ
สองตัวกรันใช่ไหม
อีก2ตัวแล้วก็การันครับ
ค่า standard ทั่วไปตอนเรือมันก็ต้องเป็นตรอกรัน
เออใช่เอาเร็วเพื่อน
จะไม่คำตรงมือ
ว่าไม่ใช่
สิง
กลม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 
อาจจะมีนอนหนูโผล่มา
ใช่
สิง
มีนอนหนูมา คุ้นๆอยู่
ฟังเสียงครับสิง
ช่วย กูก็ฟังอยู่เนี่ยสินมันไม่ใช่รอเรือรอลิงสักหน่อยให้กูฟังสินสินอยู่นั่นแหละไอ้สัสออกเสียงดีๆดิ
สิง
สิน เหี้ยมันรู้อะนะมันอยู่กับกระดาษมันก็พูดได้ เอาหนูไปก่อน ออกมาแน่ไอ้สัตว์ไม่กดอย่าเลยโอ้ โห โอ้โหคิดถึงเมืองนอน โอ้โห
เครื่องไม่เตือนแสดงว่าถูกครับ
เมื่อกี้นอนหนูแล้วช็อตตอนนี้น่าจะไปนอนเนน
คนละจุดไอ้เหี้ย
ตัวเหรอ
มันคนละตำแหน่งไอ้สัตว์
สายสิญจน์
น่าจะนอนหนูที่ดึงแบบนั้นได้
นี่
โอ้ยเหี้ยรอดแล้ว
เครื่องไม่เตือนแสดงว่าถูกครับ
อ๋อ
โอเค
มีนอนหนูจริงแต่ไม่ได้อยู่ตรงนั้น ไอ้เหี้ยแม่งอยู่อีกที่หนึ่ง
ไม่มึงก็อยู่นานกันนะเนี่ย
นาน
โอเคถูกต้องครบทุกคำแล้ว เห็นไหมก็จบไปแล้วนี่ ฟังก์ชันแรกของนาฬิกา Smart Watch chaisoro
อ๋อ
จะช่วยเตือนเมื่อเราทำผิด
ถอด
ว่าเราอยากจะถอดคืนเลย
เดี๋ยว อย่าเพิ่งเหลืออีก2ฟังก์ชันที่จะพาไปทดสอบอ่ะเดี๋ยวไปทดสอบกับฟังก์ชันที่2กันเลยไป มาทดสอบฟังก์ชันที่2ฟังก์ชันนี้จะช่วยเมื่อสวมใส่แล้วเนี่ย active ขึ้นช่วยทำให้กิจกรรมไวขึ้นนี่เลยสิ่งที่จะเอามาทดสอบก็คือมี3อย่างก็คือเริ่มต้นประกอบไม้หนีบพอประกอบไม้หนีบเสร็จปุ๊บกรอกน้ำจากขวดใหญ่ให้เต็มขวดเล็กเสร็จแล้วร้อยเข็มใครทำเสร็จชูมือแล้วก็ปลดสายนาฬิกาออกจากนั้นผู้ช่วยผมน้องกวางเรนเดียร์จะกดช็อตกระตุ้นคนที่ยังทำไม่เสร็จตามนี้มาเตรียมตัวทำให้เร็วทำให้ไวถ้าทำได้รอดรอฟังสัญญาณเริ่มจากประกอบไม้หนีบกรอกน้ำแล้วก็ร้อยเข็มเตรียมตัว1 2 3เริ่ม
จ้า
เฮ้ย ไม่ใส่ผิดนี่หว่า
ไอ้ยัด
ใจเย็นยัดลองด้วยไอ้ยัดรอพวกกูด้วย ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงจะรีบไปไหน
เอาแล้วเอาแล้วยัดนำไปยัดเสร็จ2อย่างแล้วครับยัดเหลือ100 เข็มครับ
ใครเอามาเล่นก็ไม่ดีเลย
มาแล้ว
สายเดย์ยังประกอบไม่ดีไม่เสร็จนะ
เหี้ยแล้วก็แก่แล้วด้วย สายตาก็ไม่ดี
อันนี้เบิกไป100 เข็มแล้ว
สายตาก็ไม่ดีด้วยตอนนี้
รอกูด้วย
กรอกน้ำเสร็จไป ไต100 เข็มได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ ยัดได้ไม่ได้
เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อย ยกมือครับถอดนาฬิกาครับถอดนาฬิกาถอดนาฬิกาเตือนครับกระตุ้นกระตุ้นเตือนครับ
ไอ้เหี้ยโคตรแรงเลย
เสร็จแล้วครับผม
เสร็จแล้วถอดครับถอดครับ
ถอดดิเฮ้ย
ถอดดิปลดปลดดิปลด
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วผมแล้ว
อ้าวแล้วมึง บอกให้
เอามึงเจ็บหมดแล้วอ่ะ
คุณลุงไม่ไปไหนสักทีเขาเสร็จกันหมดแล้ว
โอ้ยกูใส่ไม่กูไม่เคยใส่กูเคยแต่แงะ
เขาเสร็จกันหมดแล้วครับเดี๋ยวผมจะกระตุ้นเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะทำเสร็จนะครับ
ไหนบอกกูหน่อยดิใส่ไงวะ
ดูแบบผมเหมือนกัน
ช่วยเยอะไอ้เหี้ย
โอ๊ยโอ๊ย โอ้ยสัตว์
เร็ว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 กรอกน้ำกรอกน้ำเร็วเร็วเร็ว
กูขอเข็มมันก็ยังไม่เข้าไม่เหรอนะ
ยัง
เข็มสุดท้าย
อันนั้นเข็มสุดท้าย
เอามึงอันแรกกูเลยเหรอ
ใช่
ถ้าร้อยเข็มมันบอกกูกูนี่เคยร้อยเข็มให้แม่กูบ่อย
พูดมากพูดมากอย่าพูดเยอะ
ไอ้เหี้ยเหงื่อกูท่วมเลยขออย่าช็อตกูเลย
เร็วเร็ว
เพราะตอนนี้แหละไอ้สัตว์ อ๋อนี่ไงเทคนิคต้องส่องกับไฟ
โอ้ยเหี้ยยืนบังตอนแรกกูก็จะทำแบบนั้นแหละไอ้เหี้ยนี่ก็ยืนบังไฟกูอยู่นั่นแหละ
อย่าบังไฟดิไอ้เหี้ย คุยเอ้ย
โอเคเสร็จเรียบร้อย นี่ครับเห็นไหมประโยชน์ของนาฬิกา Smart Watch chaisoro นี่ถ้าไม่มีฟังก์ชันมาคอยกระตุ้นนี่โอ้ป่านนี้กิจกรรมที่ทำนี่มันตั้งนานกว่าจะเสร็จ
กูทำทำไมดีกว่า กูทำทำไมดีกว่า
เดี๋ยวเหลือฟังก์ชันสุดท้ายที่จะ มีอีก
โอ้ยหมด
ที่ให้ไปทดลองไปทดสอบฟังก์ชันที่3กันเลยไป ฟังก์ชันที่ 3 นี่เลยนาฬิกา Smart Watch CHAISORO ของเรานี่จะมีระบบอัจฉริยะเมื่อใส่เข้าไปแล้วนี่มันต่อกับเส้นประสาทจะช่วยคำนวณเรื่องโภชนาการช่วยประมวลให้พวกคุณนี่กระตุ้นในการที่แบบคำนวณเรื่องกินอาหารครบ5หมู่ให้คุณกินได้ไวขึ้นถ้าคุณกินช้าสารอาหารไม่ครบนาฬิกามันก็จะช็อตเตือนครับผมคือแบบว่าพอกินน้อยกินยังไม่ได้ปริมาณที่ร่างกายต้องการเครื่องมันจะประมวลว่าเอ้ยยังกินน้อยอยู่มันก็จะช็อตเตือนไงครับ
มุมมามได้อะไรดีงั้นน่ะ
แล้วแต่คุณเลยครับ
คือได้เรื่องกินแต่ไม่ได้เรื่องมารยาท
โอเคครับผมมาเราฟังสัญญาณนะครับ1 2 3เริ่ม ร้อนเหรอครับ โจ๊กมันร้อนเหรอครับ
ไฟ
เสร็จยกมือถอดเครื่องออกนะครับผม หมดยังครับหมดยังครับ เกิน
โคตรแรงเลย
เร็วครับเร็วครับเร็วครับ โอเคครับ
โอ้โหหมดแล้วครับ
หมดยังครับหมดยังครับ
หมดแล้วครับ
โอเค เร็วเร็ว
จะสั่น โดนดีช้อนหลุดมือเลยเหี้ย
เออ
จับไม่ไหวเลยอ่ะ หลุดเป็นคำเลย
ตายเบาตายมึงตาย
เดี๋ยวคนสุดท้ายแล้วเร็ว
คือแบบไม่มีแรงจับช้อนแล้ว
นี่โจ๊กกองปราบนี่โจ๊กมือเปล่า
ถือว่าสำเร็จกิน
ใครสำเร็จ
ในการทดสอบนี่ไงนะทุกคนก็ได้รับโภชนาการสารอาหารก็ไปครบแล้วเครื่องมันก็ไม่ช็อตเตือนแล้ว
มีรับ
นี่เห็นไหมโอเค โอเคเป็นไงได้ทดสอบคุณประโยชน์ทั้ง3ฟังก์ชันของนาฬิกา Smart Watch CHAISORO เป็นไงชอบไหมคิดว่าดีไหมถ้าดีนี่เอาไปเลยแล้วถ้ามันเจ๋งเนี่ยเดี๋ยวลุงซานต้าจะได้แบบจะเอาไปแจกเด็กๆไงในช่วงคริสต์มาสนี้
ติดคุกเลยนะมึง ติดคุกเลยนะจ้า
เด็กๆไอ้ตั๊ก
เป็นไงคิดว่ามัน work ไหมในเรื่องฟังก์ชันต่าง
ๆมึงเอาอะไรมาคิด
ลุงซานต้าวาง concept ไงอยากแจกพวกเป็นนาฬิกา smart watch งั้นไม่ใช้อันนี้ก็ได้เดี๋ยวแจกเป็นอย่างอื่นงั้นเดี๋ยวแจกเป็นอันนี้เลยดีกว่านี่เลยนี่ นี่แจกเป็นอันนี้ดีกว่าของดี
เหรอ
ในคริสต์มาสนี้นี่เลยนาฬิกา Garmin แบรนด์ Smart Watch ชั้นนำครอบคลุมทุกประเภทกีฬามาพร้อมดีไซน์สวยหรูพรีเมียมวัสดุแข็งแรงทนทานใส่ได้ทุกสถานการณ์ Mix and Match ได้ทุกสไตล์การแต่งตัวมีให้เลือกหลากหลายรุ่นตอบโจทย์ทุกความต้องการจะสายวิ่งสายไตรสายโยคะสายแฟชั่นสายว่ายน้ำและกีฬาอื่นๆอีกเพียบมีหลากหลายรุ่นให้ได้เป็นเจ้าของ FENIX Series ตัวจบครบทุกฟังก์ชัน VENU 2 Series สายมัลติสปอร์ต FORERUNNER Series สำหรับสายวิ่ง LILY Series เหมาะสำหรับสายแฟชั่น VENU SQ Series โดนใจสายฟิตเนส Instinct Series สำหรับสายลุยเป็นเจ้าของนาฬิกา Garmin Smart Watch ได้แล้ววันนี้ที่ Advice ทุกสาขาและ Advice ออนไลน์ พิเศษครับสำหรับแฟนๆ chaisoro ในช่วงเวลาเทศกาลพิเศษอย่างคริสต์มาสและปีใหม่นี้ใช้โค้ดคริสต์มาสรับส่วนลดไปเลยทั้งเว็บตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมเท่านั้นนึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว โอเคนี่เดี๋ยว เอามาให้ทุกคนได้ทดลองใส่กันไป
มึงก็น่าจะลองอะไรเองแล้วบางทีมึงนั่งทำในห้องลองเองก็ได้
เออ เออใช่
เออ ทำไมลองคนเดียวมันเหงา
ยัดเพื่อน ยัดก็รู้ว่าเรากลัวอยู่สองอย่าง
เออ
กลัวอะไร
งูกับของช็อตนายก็รู้ดี
ของพวกนี้มันปรับตัวได้จ้า
ยัด
ของพวกนี้มันปรับ
ยัด เฮ้ย ยัดกูแพ้ทาง
แค่ทาคนอย่าง
ยัด ยัดเฮ้ย กลัวจริง